คือบอกก่อนว่า
เอ้ยโอ้โห
pre-season
คานาวาโร่
pre-season ก็ได้ช่วงแรก
ไอ้เหี้ย
ที่เราจะพูดต่อหน่อยเรื่องของอนาคต
ฟาวฟาวฟาว
เราใช้ข้อมูลใช้ องค์ประกอบที่ผมได้เห็นเนี่ยเอามาคุยวันนี้ โอเค คือจากที่ได้เห็นเนี่ย
เฮ้ย วินี่
เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งคือ
สวย พลิกบอล
แนวทาง
การพลิกบอลนะครับน้องๆเฟกเข้ามาแล้วก็ปั่นโค้งเข้าไป
ใกล้เคียงจริง ทันสมัย แล้วก็กลุ่มนักเตะที่เขามีอยู่
วินิซิอุสจูเนียร์
เขาได้ใช้ทุกคน character ของลิเวอร์พูลเนี่ยผมพูดเสมอคือ
โอ้โห
ขยัน
หลอกมาจังหวะนี้แล้วก็ปั่นโค้งๆครับน้องๆเยดู
แล้วก็ ตั้งใจเล่น ความกระหายที่จะเล่น character ดีอ่ะร่างกายพร้อม จะไม่ค่อยมี
สวยดิลูนิเกอร์ เฮ้ยตอกดิไปแล้วสวย
ชุด เดิม
ไปแล้ว
ซึ่งมันก็ต่อ
อย่างเฮียฟาวอะไรวะ
ที่เราเห็นในกลุ่มเนี้ยมันมาจากการเลือกจาก จากจุดเริ่มต้นที่เอาเข้ามาแล้ววางไว้
เฮียเฮีย เฮีย
หลายปีที่ผ่าน
สวย
ชัดเจนเที่ยวไปปาร์ตี้บางคนไป
เฮ้ย
การพนันบางคนไป
สวยวินิ
เยอะแยะไปหมด
ส่งต่อไปโมดิต
จับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้ง
เลนเชงโอ้โห
ไม่อยู่กับฟุตบอล
สวยดิ เฮีย
จริง
เฮียแล้วเฮียแล้ว
หากับที่บ้านอะไรต่างๆแล้วมันก็จะส่งผลกระทบที่สนามซ้อมและสนามแข่ง
เฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้ว โอ้โหเซฟได้เว้ยนี้
เช้าวันจันทร์มาซ้อมแม่งเปิดเพลงแดนอยู่
ไป เฮ้ยโรดิโก้เฮ้ยโรนัลโด
ฟุตบอลแพ้
อ๋อไม่ใช่นี่ว่า
หรือบางทีเนี่ย
บาเวเด้
เฮ้ย
ล้ม
ข้นเหมือนนะ เกมใหญ่บิ๊กแมตช์แม่งถอดเสื้อจับมือยิ้มแย้มแจ่มใสถ่ายรูป
เฮีย เฮีย เฮีย
ฟุตบอล ถึงจะเป็น
โอ้ย
แลกเสื้อเนี่ย
พันตัด
วุ่นวายทั้ง นอกสนามและในสนามเอามาปนเปกันจนเละเทะ
โอ้โหเฮีย เออ
กลายเป็น content creator ในช่องทางโซเชียลไปแล้วเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย จากเกม pre-season ของลิเวอร์พูลเนี่ย ผมยังคุยให้ยักษ์ฟังเลยว่า
สวย วินิ
ดูถ่ายทอดสด
พ่องตายเฮีย
ตอนพัก cooling break หรือตอนพักครึ่งหรือตอนอะไรก็ตามเพราะว่าเขาจะถ่ายตลอดเลย
สวย
เกาะติดตั้งแต่ก่อนเกมเราได้เห็นตลอดผมเห็นนักฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกระตือรือร้น
โอ้ย จุดโทษว่ะ
มีความกระหาย เข้าไปฟังอาร์เนอร์สล็อตมาใหม่ก็ต้องอธิบายเยอะหน่อย
จุดโทษนาทีบาปครับผม
คอยอธิบายคอยพูดคอยอะไร
แล้วก็ยิงคมๆเข้าไป
ไปจอฟังโดยเฉพาะโมซาร่านี่ยืนจมูกแทบจะชนแก้มอาร์เนอร์สล็อตเลยแล้วมันเหมือนกับว่าทุกคนมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
เป็นภาพที่ดีนะ
ใช่ไง
เป็นภาพที่ดี
คือบางคนไม่ได้มองอาจจะไปเข้าห้องน้ำ
อ่อนแอก็
อาจจะไป
กดออกครับผม
ซื้อข้าวกินหรืออะไรแต่ว่า
หนีไป
ดูโทรศัพท์จังหวะนั้นพอดี
หนีไป
แต่ว่าผมนั่งดูอยู่ว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆเป็นเรื่องที่ดีๆที่เราได้เห็น
อ่อนอย่างวะ
อันนี้คือนอกสนามนะยังไม่ได้พูดถึงในสนามนะ
จบเกมเลยฮะ
ตรงเนี้ยผมคิดคล้ายๆกันตอนแรกผมแอบกังวล
ออกทำไม
เพราะวิธีการเล่นกลยุทธ์แนวทาง
ลีก SWD